สวัสดีครับคุณผู้ชม แสงแดดไม่ได้มีแค่ความร้อน แต่ยังมีรังสีอุลตราไวโอเลตทั้ง UVA และ UVB เป็นอันตรายต่อผิวหนังและดวงตาของเราครับ การขับรถยามที่แสงแดดเจิดจ้า จึงควรสวมแว่นกันแดด ซึ่งเป็นเลนส์โพลาไรซ์หรือวัสดุที่มีคุณสมบัติกันรังสีได้ ป้องกัน UVA ได้อย่างน้อย 95% และ UVB ได้ 99% ครับ หากเป็นผู้ที่สวมแว่นสายตา ก็ควรเลือกที่กันรังสีได้ และเปลี่ยนสีได้เพื่อความสบายตากรอบก็สำคัญครับ ควรใช้วัสดุที่แข็งแรง มีความกว้างที่เหมาะกับใบหน้า ไม่บีบขมับก้านไม่สั้นหรือยาวเกินไป ขนาดของเลนส์ก็ต้องกว้างพอที่จะปกป้องดวงตาได้ ที่สำคัญรูปลักษณ์ต้องทันสมัยใส่แล้วเท่ด้วยนะครับสำหรับผู้ใช้ All New Isuzu D-Max เราช่วยปกป้องรังสีให้ด้วยกระจกบังลมหน้าแบบ IR Cut ที่ช่วยกรองทั้งรังสี UVA UVB และรังสีอินฟราเรดทั้งสบายตาและช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสารอีกด้วย สวัสดีครับ